เดเลกาอธิหาลักชอเชนมาอลออายุงานนะกันอ่าด่านะอีจุซอฮาเกอลออีจุซอเกไปฮาเกเลยต่างลอที่ฮาลอ ยกานาลูก็ลออดีมียังจง อลอสัมภายิสุฮาเกมาและหนูเจ้าเนี่ย อีจุซอบัดนะอดียกานาลูฮาเกข้าเออลอยิสุลักเป ยอสิวเปล่าแม่อลอ อาจิงไงนะอาจิมิเนจิปะสงอะไรไปนะอลออ่าสัมภายิสุก็อีจุซอแม่ไอ้ขอดอกเจือมาดูเลียอดีจอกดูสัมภายิสุเปียแม่อลออ่าจะดีติเดกลามาอลอก็งาคือมาอลอ
อาทิตย์ที่แล้วนะคะก็ให้คนที่ ได้รับบัพติศมานะคะก็ขึ้นมาข้างหน้านี้นะคะเดี๋ยวจะ อ่าอัธพลวิแม่นะคะ อ่าถ่ายรูปด้วยนะคะก็เด็กชายชัยยาเวอร์แม่ค่ะชัยยา เด็กชายวิชัยแซ่ลีค่ะ รับแล้วก็อยู่ที่นี่ก่อนนะคะ เด็กชายวิชัยวิแมนะคะนายวันเฉลิมเตเชค่ะ นายเอกชัยไทยใหญ่ค่ะ นายเอกชัยไทยใหญ่ค่ะเชิญค่ะแล้วก็นายโยฮันเชิญมือยุหาอ้อ นายหล่อโจเชิญมือหล่อโจ เด นางสาว พิญญาพัฒน์วิแม่ค่ะโอ้นางสาวพิญญาพัฒน์วิแม่ หล่อโจ นางสาววิชุดาเตเชค่ะ เย้ นางสาวอาแพเวอร์แม่ค่ะ นางสาวมีแซดันแซค่ะ มาอยู่เลยนะคะเดี๋ยวจะถ่ายรูปนะคะ โอเคค่ะ มอบเลยนะคะ เออ เออ โอเคแล้วก็เราจะถ่ายรูปนะคะเชิญมาข้างหน้าอ่าผู้หญิงอยู่ข้างหน้าผู้หญิงมาอยู่ที่นี่ แล้วผู้ชายอยู่ที่นี่โอเค โอเคค่ะ อ่าผู้ชายอ่า โชว์ด้วยอีกอันหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอาให้นะคะอีกใบหนึ่ง อ่านับด้วยค่ะ ค่ะนะคะตอนนี้นะคะเราจะขอเชิญลุงอาสาที่จะอธิษฐานนะคะ
อ่าก็ aqdui-aq Miqyaer lafkhoer tsawrsheuq pyeuflar deuq bae aqdui ha nuima tiqsaer taf laer guiqlanq sharnaeq kar-eu arlawr.
เผื่อ
Baoq heu Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqyawfmaf janlar-euq aryamq ghawqmyanrni byanlar mae. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-or, nawq-anr gharduq, nawq-eu garma cantae ma laer noeqtsaev gharduq, ircuf sawr heu tser tiv ghaq gharduq, Aqda Miqyaer-or, maeq-eu paw nawr sheuqghae naeqlawq laer nawq guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq maeqshi maqkaq, tsawrhaq-euq maeqshi maqkaq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi maqshir tiq-ir caw tae ma laer aqyawfmaf sarjax dzaq jeq pyeuf mae. Aqyawfmaf yamr yashar-eu maqkaq, aqyawfmaf yangaeq yatmr-eu maqkaq, aqyawfmaf ya ir ya lar-eu garma dawqtawvluf khoertav, Yawsanr Miqyaer nawq-euq baqnae Yeqsur nae sheuqghae naeqlaf laer, ngamaf ardzaer gaq-ar kakhof le Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกคนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็จะเริ่มรับ น้ำองุ่นแล้วก็ขนมปัง。